โอเคครับวันนี้ ยังไงดีนะ ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ขอแอปหน่อยได้ครับ ได้ ตอนแรกว่าจะทำวันพรุ่งนี้นะ จะเอายังไงดี โอเคไหนๆก็ไหนๆละ แอปที่ผมจะแนะนำนะครับที่แรงที่สุดนะครับคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับย้ำด้วยนะครับ ดูคลิปแล้วก็ผมก็ต้องย้ำด้วยนะว่าต้องใช้ ดอกจัน935ด้วยนะครับ เป็นตัวย่อนะ935นะ นี่ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับปัจจุบันผมใช้ตัวนี้อยู่นะ นี่ ไม่มีหลอกนะครับ พูดจริงผมพูดจริง เน็ตไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง อ่ะ ช่วยทุกคนแบบเอ้ยตาดีเห็นที่วัดเน็ตวัดให้ก็ได้ ก็มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก เห็นแค่แป๊บเดียวคงจะรู้แล้วเนาะ ประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้วัดแต่ผมจะไม่วัดให้จบนะ แค่ทุกคนรู้ว่ามันเป็น10 เมกก็พอแล้วนะ แต่ผมจะไม่วัดตัวอื่นนะแค่แนะนำนะว่าตัวนี้มันจะแรงนะ มา ตัวนี้นะครับปรับเป็นตัวนี้นะครับนี่ YouTube นะครับตัวนี้เท่านั้นนะถึงจะแรง แล้วก็ตัวนี้นะก็จะปรับเป็นตัวนี้เท่านั้นนะ นี่ปรับเป็นตัวด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ย นี่ ถึงจะแรงนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ปรับเป็นเดี๋ยว ปรับเป็นคำว่านี่ด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ แค่นี้เสร็จละโอเค แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย